ได้ยังไงครับ
จริงจริงๆเรื่องเอ่อ The TuTor เนี่ยมันอยู่ในเขาเรียกว่าเอ่อไอเดียของบริษัทเนี่ยมาหลายปีแล้วค่ะแล้วก็ได้ตกจริงๆเราเรา
อืม
develop มาค่อนข้างประมาณเกือบสามปีด้วยกันสำหรับเรื่องนี้นะคะแล้วก็ความจุดเด่นของเราที่เราอยากทำแน่นอนเราอยากทำหนังผีที่มันตื่นเต้นแต่จริงๆเราอยากให้เรื่องนี้มัน ได้กลุ่มเป้าหมายที่ค่อนข้างกว้าง
อืม
ดังนั้นมันดูได้ทุกเพศทุกวัย แต่ละคนที่มาดูอะค่ะก็จะได้รับความสนุกไปด้วยมีแง่คิดบางอย่างไม่ว่าจะเป็นอย่างที่บอกว่าชื่อ The TuTor อยู่แล้ว
ครับ
แน่นอนต้องเกี่ยวกับนักเรียน
อ่า
เกี่ยวกับครูเกี่ยวกับครอบครัว
ครับ
ใช่ดังนั้นมันไม่ได้ตื่นเต้นอย่างเดียวค่ะแต่มันมีแง่คิดหลายๆอย่างซึ่งเราอยากให้ให้คนที่ดูแล้วอะแต่ละคนก็จะมีมุมมองในความชอบของแต่ละคนแล้วบอกต่อในสิ่งที่ตัวเองชอบใช่
นี่ฮะเขาเขากรี๊ดคือเขาชอบครับเขาอยากดูแล้วครับพี่ส้ม
โอ้ตื่นเต้นดีใจด้วยขอบคุณมากๆค่ะ
ที่สุดจริงๆครับพูดถึงความตื่นเต้นแล้วครับพี่ส้มครับแน่นอนเป็นโปรเจกต์ที่เราตั้งใจทำมานานแล้วเพราะฉะนั้นนั่นแปลว่าเราพิถีพิถันกับโปรเจกต์นี้กับภาพยนตร์เรื่องนี้มากๆเลยนะฮะอ่ะเราจะเข้าโรงภาพยนตร์วันที่ สิบห้า พฤษภาคมอีกหนึ่งสัปดาห์เองครับพี่
ใช่
ตื่นเต้นไหมครับพี่ส้ม
ตื่นตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากค่ะจริงๆจริงๆการทำงานของของของส้มเองนะคะในฝั่งของ Very Great อะคือเราเราตื่นเต้นกับชิ้นงานทุกๆชิ้นที่เราทำโดยเฉพาะเรื่องนี้อะค่ะมันเป็นเรื่องที่อย่างที่บอกมาแล้วว่ามันอยู่กับเรามาหลายปีมากเลยเราก็รอว่าวันนี้ทุกคนก็จะได้ดูเรื่องนี้ไปพร้อมกับเรา
อืม
ใช่ค่ะตื่นเต้นมากค่ะค่ะ
ครับผมเองก็ตื่นเต้นคือตื่นเต้นที่นี้คือผมเป็นแฟนหนังหลอนหนัง horror แล้วเรื่องนี้ก็จะเป็นอีกเรื่องที่ผมจะไม่พลาดแน่นอน
ยินดีต้องมาดูค่ะ
นะฮะ ติดตามมาหลายเรื่องราวของ Very Great ของพี่ส้มมานะฮะทีนี้อยาก
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณค่ะเอ่อจริงๆอันดับแรกเลยคาดหวังเลยจริงๆอยากให้ให้คนที่ได้ดูเรื่องนี้เราชอบสนุกกับความเป็นภาพยนตร์ได้รับความบันเทิงอีกมุมนึงที่เราอยากได้ก็คืออย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่อะค่ะแง่คิดแต่ละอย่างแต่ละคนนะคะเราอยากให้ให้ลองดูหนังเรื่องนี้อย่างที่บอกว่าเด็กๆเขาก็จะรู้มุมของเขาว่าเฮ้ยการเป็นนักเรียนอ๋อฉันรู้สึกแบบนี้นะครูที่มาดูก็รู้สึกว่าอ๋อมันมีมุมที่ฉันอยากจะพูดในมุมของฉันมันใช่นะ
อืม
อย่างที่บ้านครอบครัวหรือ family เองคุณพ่อคุณแม่เนี่ยค่ะก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยการเลี้ยงลูกของเราในวันนี้มันมันมันใช่ไหมมันเป็นสิ่งตอบโจทย์หรือเปล่าใช่ค่ะ
ว้าวเท่าที่ฟังมานี่คือเป็นภาพยนตร์ที่สามารถดูได้ทุกเพศทุกวัยจริงๆมาดูกันทั้งบ้านนะฮะ
ใช่ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะ
เนาะหลอนไปด้วยกันนะฮะคุณจะเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือว่าคุณจะเป็นแบบว่าคู่ที่กำลังสวีทวีวีเออเข้าโรงภาพยนตร์ก็ต้องแบบอุ๊ยกลัวตัวเองอะไรอย่างนี้ยิ่งดีเลย หรือว่าจะมาดูในเทศกาลวิสาขบูชาก็ได้นะฮะใกล้แล้วนะฮะเป็นภาพยนตร์หลอนนะฮะเข้าหมดทุกเทศกาลนะพี่ส้ม
ใช่ใช่ค่ะ
ฝากนิดนึงครับกับภาพยนตร์ The Tutor พี่วรรณมาสอนครับ
ค่ะก็จริงๆอยากให้เตรียมตัวนะคะ สิบห้า พฤษภาคมนี้ค่ะ เราจะเปิดคลาสพร้อมกัน อยากให้ทุกคนเปิดใจนะคะ แล้วลองมาดูภาพยนตร์เรื่องนี้ จริงๆมันมากกว่าความหลอนค่ะ มันอาจจะมีความสุขกลับไปก็ได้ ค่ะ
แน่นอนครับต้องมากกว่าความสนุกและความหลอนและความประทับใจครับขอเสียงปรบมือให้กับพี่ส้มด้วยครับขอบพระคุณมากครับพี่ส้มครับ
หัวใจ ยังรักเขาเพียง แค่คำว่ารัก มีความรักอยู่มันไกลแสนไกล พรุ่งนี้จะไม่เหมือนเก่า แค่ จะเหลือเพียงความว่างเปล่า คนอย่างฉัน ไม่มีค่าพอ ให้ใครเสียใจ
ได้โจทย์สำหรับหนังเรื่องนี้ตอนนั้นยังไม่รู้พล็อตเรื่องของ The Tutor มากเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าในทุกๆในทุกๆความหลอนอย่างนี้ดีกว่า ในทุกๆความหลอนมันจะมีความเสียใจ
อ๋อ
ความคาดหวัง
โอ้
และการรับมือกับความผิดหวัง
แปลว่าทุกความหลอนที่มากว่าจะมาหลอนเนี่ยมันมีที่มาที่ไปบางอย่าง
ใช่เออหนังเรื่องนี้มันไม่ได้วางกันแค่ความน่ากลัวหรือความเฮ้ยตกใจเฉยๆแต่ว่า
ครับ
มันมีมันมีเหมือนปมที่มันซ่อนเอาไว้อยู่ และในปมนั้นมันจะมีเกี่ยวกับความคาดหวังและความผิดหวัง
เอาละฮะแล้ว
เราก็เลยรู้สึกว่านะ มันจะต้อง เออเราก็เลยมีเรื่องที่เราอยากจะเขียนเอาไว้อยู่แล้วนานมากก็เลยวางเรื่องนี้
โอ้โหแสดงว่ามีมีพล็อตในใจอยู่แล้วนะมาประจวบเหมาะกับสิ่งที่จะเป็นภาพยนตร์เรื่องนี้พอดีเลยนะฮะฝากภาพยนตร์สักหน่อยครับ The Tutor พี่วรรณมาสอน
มาดู มาสนุก จะโวกเวกโวยวายในหนังอย่าดีกว่าครับ แต่เอาเป็นว่า
<laughs>
มาร่วมสนุกแล้วก็มาเป็นส่วนหนึ่งในการให้กำลังใจ
ครับ
น้องสอนรามครับ
<laughs>
เอ่อให้กับหนังเรื่องนี้หนังไทยคุณภาพเรื่องหนึ่งนะครับ
ครับมาส่งกำลังใจนะทีมงานตั้งใจจริงๆตั้งแต่แน่นอนนะฮะผู้กำกับภาพยนตร์นักแสดงนะฮะรวมถึงทีมเพลงของเราด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณพี่เอกมากเลยนะครับขอบคุณครับพี่เอกครับผมคุณเอกสุทธิเทพนะครับยอดเยี่ยมจริงๆเลยนะฮะ
ครับผม ครับ
ตามมาติดๆครับแบงค์สอนรามาเด็กล่า อย่าให้แผ่วอย่าให้แผ่วพี่หญิงนะคะ เชิญครับคุณพี่วันนะครับ <laughs> ต่อเนื่องเลยนะครับและแน่นอนครับคุณน้ำฝนสวงสุดา เรียนเชิญครับ คุณอเล็กซานดราอาริดา คุณไทเกอร์ธนวัฒน์ มาพร้อมคุณก๊อฟปริญญาหมอก๊อฟครับ และคุณอินอินทัศน์ครับผมต้อนรับอีกครั้งนึงครับอีกครั้งหนึ่ง มาพร้อมหน้าพร้อมตากันมากเลยนะครับสวัสดีนะครับพี่ออนพี่หญิงนะครับสวัสดีพี่น้ำฝนนะครับทุกท่านเลยนะฮะคุณมีคุณแบงค์นะครับน้องๆทีมนักแสดงนะฮะจากภาพยนตร์เรื่องที่หลายท่านรอคอย The Tutor พี่วรรณมาสอนครับขออนุญาตเรียนเรียนถามทีละท่านเลยคนที่อยู่ใกล้ผมที่สุดนะฮะนี่คือผู้กำกับน้ำดีที่ฝากผลงานไว้แบบหลายเรื่องมากๆเอาจริงๆนะสำหรับอาร์มนะแค่เห็นชื่อว่าพี่ออสกำกับนี่ผมรอดูผมเนี่ยเป็นแฟนหนังพี่เหมือนกันตามมาทราบมาว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นในรอบ ยี่สิบ ปีสำหรับภาพยนตร์ horror เลยเหรอครับพี่
ใช่ครับก็เป็นหนัง horror ก็เป็นในรอบ ยี่สิบ ปี
ว้าว
ล่าสุดน่าจะฉายตอนปี สี่หก สองห้าสี่หก
ไม่นานมานี้นะฮะแต่แน่นอนว่าพี่ออสก็กำกับมาหลายภาพยนตร์หลายเรื่องมากๆเลยที่เรียกว่าแบบได้แทบทุกแนวเลยนะฮะความพิเศษของภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นยังไงครับพี่
คือถ้ามองภาพรวมมันจะเหมือนหนังผีสยองขวัญทั่วไปมีฉากหลอนตกใจหลอกคนดูแต่ว่าด้วยความที่เราก็โตแล้วนะฮะก็
ครับ
<laughs> อย่าที่ว่าแก่นะโตเราโตแล้วเพราะฉะนั้น
ครับ
เนื้อหาของมันอ่ะเรารู้สึกว่าอยากให้มันโตขึ้นอยากให้ไปสื่อสารไปถึงคนดูที่เป็นรุ่นลูกหลานรุ่นน้อง ให้มากขึ้นแล้วก็เลยพยายามใส่เนื้อความที่มันมีเขาเรียกว่า มีสารบางอย่างที่ส่งถึงสังคมนะฮะถึงวัยรุ่นยุคนี้ถึงคุณพ่อคุณแม่ยุคนี้ที่ที่ใช้ชีวิตในสังคมในการเลี้ยงดูลูกยังไงพยายามจะสื่อสารให้มันดูดู มีข้อมูลมากขึ้นและมีมีความความลึกซึ้งมากขึ้นครับ
เข้าถึง โอ้เป็น message ที่จะฝากไปนะฮะนอกจากความสนุกแล้วความหลอนแล้วโอ้มีบางอย่างที่อาจจะไปกระแทกใจของคนดูได้เหมือนกันนะฮะห้ามพลาดนะครับถามพี่หญิงมากดีกว่าขออนุญาตไล่เรียงก่อนที่จะถามพี่
ไม่ใช่ตามอายุใช่ไหมคะ
เอาจากน้อยสุด
<laughs> อย่าโกหกเขาอ่า
ครูครูพี่วันใช่ไหมฮะงั้นขออนุญาตเป็น
ใช่ค่ะ
step อย่างนี้แล้วกันครับแนะนำตัวแล้วก็บทบาทที่ได้เล่นสักนิดหนึ่งนะฮะเริ่มจากพี่หญิงเลยครับ
ค่ะ ค่ะหญิงรัฐานะคะ รับบทเป็นครูพี่วันนะคะ ก็เป็นคุณครูที่มีระเบียบเฮียบ แล้วก็มีความคาดหวังกับนักเรียนทุกๆคน
อ่า
แต่ว่าอย่าลืมว่าอาชีพครูถึงแม้ว่าจะโหดยังไง แต่เขามีทั้ง devil แล้วเขาก็ต้องมี angel ในตัวเองด้วย
จริง
เพราะว่าในความเป็นครูที่จะสอนเด็กเนี่ยมันมีทั้งความรักและความหวังดีทั้งนั้น เพียงแต่ว่าวิธีการต่างหากที่ที่อาจจะไม่ไม่ปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่านะครับแต่มันเริ่มต้นจากเจตนาดีแหละ
ใช่จากเจตนาที่ดีค่ะใช่
นะ อ่าเอาอุบไว้ก่อนเดี๋ยวจะถือว่าเป็นการ spoil
อุบไว้ก่อนเพราะถ้าหญิงพูด spoil แน่นอนผมพูดไปเรื่อยมากๆค่ะ
กลไกสำคัญ
ใช่ค่ะ
นะครับขออนุญาตเชิญต่อเลยนะครับ
ก็น้ำฝนสงสุดาลาวัลย์ประเสริฐนะคะ รับบทเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว ก็อย่างที่บอกอะค่ะ พอเราเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว การแบกรับทุกอย่างก็จะต้องเป็น center ของทุกอย่างของลูกของตัวเองที่เราจะต้องนำพาทั้งตัวเอง แล้วก็ลูกไปสู่สิ่งที่ดี เพราะตัวเราอะในช่วงของชีวิตครอบครัวเราไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้เป็นไปอย่างที่เราหวัง เพราะฉะนั้นเมื่อเรามีลูกเราเลยฝากทุกอย่างเอาไว้ที่ลูก และลูกก็คือความหวัง ที่เราอยากจะให้เขาเป็นอย่างที่เราอยากให้เขาเป็น มากๆ โดยที่เราไม่ได้สนใจว่าเขาอยากเป็นไหม เขาชอบไหม นี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ที่เป็นตัวแทนของคุณแม่ในภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะ
จริงครับเพราะว่าที ไปต่อที่คุณอเล็กซ์ฮะ
ค่ะ
เชิญเลยครับ
ค่ะก็อเล็กซ์อาริดานะคะบทเป็นเบลค่ะ เหมือนเป็นความคาดหวังหนึ่งในความคาดหวังเดียวของบ้านนะคะ ก็มีแม่นะคะที่บอกว่าเอ่อคาดหวังให้ลูกแบบเรียนสูงมีอาชีพที่สูงนะคะซึ่งเบลก็จะเป็นนิสัย ค่อนข้างเด็กเรียนนะคะ ก็ตั้งใจเรียนมาก เพราะว่า เราอยากให้แม่ภูมิใจในตัวเรา แล้วก็เป็นสิ่งที่เราปลูกฝังฝันมาว่าเราจะต้องเรียนให้ดีเรียนให้เก่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะประมาณนี้
โอ้นี่สะท้อนจาก
ต่ออยู่ตรงนี้เลยครับผม
ครับผม
เรียกอย่างก๊กครับผมรับบทเป็นก๊อตนะครับผมในเรื่องก็เรียกได้ว่าเป็นอีตัวต้นเรื่องแล้วกันครับผมตัวต้นเรื่องอยู่ตรงนี้ครับผู้พาทุกคนเข้าไปหาพี่วันครับ
ครับ ครับ โอ้
ก็เรียกได้ว่าถ้าไม่มีผมเนี่ยทุกคนก็คงจะไม่โดนผีผีพี่วันหลอกแน่นอนครับผม
นี่คุณกำลังกล่าวอ้างบุญคุณกันอยู่นะฮะตอนนี้นะฮะ
<laughs> เรียกได้ว่าถ้าผมบอกว่าไม่ไปไม่ต้องเขียนใบสมัครก็คือขึ้นขึ้นบัณฑิตออสทองดีได้เลยครับผมขึ้นไอ้
ขึ้นเรื่องไม่ได้ โอ้โห
title end credit ได้เลย ครับ
เชิญครับ
คือถ้ามาอีกก็หมดเรื่องแล้วนะครับ
<laughs>
ครับผมก็ผมไทเกอร์นะครับรับบทเป็นปายครับ ก็ปายก็เป็นหนึ่งในแก๊งเหมือนกัน แล้วก็แต่ปายเนี่ยจะมี character ต่างจากสองคนนี้ตรงที่แบบว่าเขาเป็นคนพูดน้อย เป็นคนจริงๆแบบเอาเรียบร้อยกว่าละกัน เรียบร้อยกว่าเยอะเลย ก็คือคล้ายๆเบล ก็คือจะสนิทกับเบลกับก๊อตมากมาก แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าที่ครอบครัวมีมีปัญหานิดนึง เราเลยมีความจำเป็นที่จะต้องได้ทุนไปเรียนต่อ
อ๋อ
แต่เป็นคนเรียนไม่เก่ง
อ๋อ
อ่า แล้วพอไอ้ก๊อตเนี่ยมาชวนไปทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ย เราก็แบบอ่ะ เอาด้วยละกัน
อ๋อนี่จุด
แล้วก็นะครับ
โอ้ยจุดเสิร์ฟนะฮะแล้วส่งไม้ต่อส่งไม้ต่อต้องไปรุ่นพี่อะสิอ่ะพี่แบงค์ แนะนำตัวนะฮะบทบาทเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ แบงค์ศรรามนะครับรับบทเป็นดนัยเด่นคุณครับ
อ่า
อ่าดนัยนะครับดนัยนี่ไม่มีเพื่อนครับ คือไม่มีใครคบ
โอ้โหมาเดี่ยว
มาเดี่ยวๆเลยครับ มากับคุณแม่
ๆอ๋อ
นะคุณแม่พามาสมัครเรียน คือดนัยเนี่ยก็เป็นเหมือนตัวแทนเด็กที่ถูกพ่อแม่ตีกรอบ
อ๋อ
ในเรื่องของการเรียนนะครับ
ครับ
ก็เป็นเด็กคนหนึ่งที่ ทำตามที่คุณพ่อคุณแม่สั่งตีกรอบให้
อืม
ก็มีความพยายามในการที่จะเรียนนะครับในการที่จะเรียนรู้แต่ว่า
ครับ อืม
จากแรงกดดันที่เราได้รับจากครอบครัวเราอยู่แล้ว และพอเรามาเจอ แล้วมันกดดันมากขึ้น แล้วมันมากกว่า
เหรอ
ความกดดัน
โอ้โห
มันก็เลยแบบถาโถมเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆในตัวดนัย
ครับ
ครับ ก็เลย ทำให้ดนัยเลยต้องตัดสินใจที่จะทำอะไรบางอย่าง
โอ้ย เอาให้เกิดโล่งอกไป
ทำให้ดนัยตัดสินใจ
โล่งอก
ถึงจิ๊กซอว์เลย
ที่จะ
นี่ผมจะพุ่งลงบันไดเลยนะคุณแบงค์
อ๋อไม่ใช่ ไม่มีหลุดแน่นอนครับ
สุดยอดครับ
เลยทำให้ดนัยต้องตัดสินใจ ที่จะ ไปไปเล่นลิเกวันนี้ที่สุพรรณครับ
นี่ น่ารักมากมีการแอบบอกชี้โพรงต่อนะแฟนๆตามกันต่อได้
ครับ ใช่ครับ
นะฮะติดตามกันได้
ติดตาม
นะเดี๋ยวติวเตอร์พี่วันมาสอนนะฮะ
ฝากด้วยนะครับ
อ่ะ ครบแล้วใช่ไหม เอ้ยขาดไม่ได้นะ
จะหลับแล้วครับจะหลับแล้ว
นะฮะคุณมีนครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
เชิญครับ
ครับผมก็รับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแฟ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 น แฟนแฟนๆนี่ระดับคุณมีนนิชคุณเท่านี้ไม่ได้ขออนุญาต take สองให้โอกาส take สอง take สองนะคุณมีนเชิญครับ
สวัสดีครับ มีนนะครับผมรับบทเป็นเบสครับผมเป็นเด็กม สี่ ตัวเล็กครับผม
ตัวเล็กชอบคำว่าตัวเล็กนี่แหละ
ครับผมก็เป็น เด็กที่ไม่ค่อยตั้งใจเรียนเท่าไหร่
อ๋อ
พอมีพี่สาวตั้งใจแล้ว พอมีพี่สาวตั้งใจเรียนแล้วไงก็เลยแบบว่าไม่ค่อยตั้งใจเรียนครับผม
พี่สาวอ๋อคุณ อ๋อคุณอเล็กเป็นพี่สาวของคุณมีนในเรื่อง
ใช่เป็นพี่สาวในเรื่องครับผมซึ่งพี่สาวเราก็ไป
อ่า
ดันไปยุ่งกับอาถรรพ์เราก็ต้องไปช่วยพี่สาวในเรื่องครับ
อ๋อนี่ก็ต้นเรื่องเหมือนกันนะครับเนี่ยเราเนี่ยใช่ไหมคุณอเล็กนะ อ๋อมันส่งต่อกันมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บเป็นทอดๆเลยนะคุณมีนนะ
ใช่ ใช่ครับ
โอ้สุดยอดเลยนะฮะอ่ะงั้นไหนๆก็มาอยู่ที่คุณมีนแล้วขออนุญาตถามต่อเลยนะฮะพูดถึงความท้าทายความตื่นเต้นที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นยังไงฮะ
ความตื่นเต้นก็คือต้องกลับไปอยู่ สมัยม สี่ ใหม่ ต้องเล่นยังไงให้เด็กอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้
ใช่ก็ยากหน่อย
อุ้ยยากเหรอเป็นแฟนยากเหรอเป็นแฟนดูเด็กไหมอ่ะ ไม่ยากนะเขาบอกไม่ยากอ่ะคุณมีน
มาเล่นไหมล่ะ
<laughs>
มาเล่นเอง มาเล่นเอง
เพราะว่าบางทีเด็ก generation นะการพูดวิธีการสื่อสารมันก็คนละแบบกับเรา
ใช่ครับ คนละแบบครับ
ใช่ไหมฮะก็เข้าใจนะก็เป็นความท้าทายเหมือนกันนะฮะอย่างแบงค์ล่ะครับมีซีนไหนที่รู้สึกท้าทายเป็นพิเศษไหมครับ
ใช่ครับ
เอ่อสิ่งที่ท้าทายเหรอครับ ก็รู้สึกว่าทุกครั้งที่ดนัยจะสื่อสารนะครับ มันเป็นอะไรที่มันค่อนข้างที่จะยากนิดนึง เพราะว่าต้องชมอะครับว่าเพราะอะไร
อ๋อ
เพราะว่า นั่นแหละ <laughs> ในการ
แหม คือถ้าพูดพูดเดี๋ยวรู้เนาะมันเป็นมันเป็นแบบมันนิดเดียวนะครับเป็นนิดเดียว
ใช่ครับ คือใน ในการสื่อสารนะครับ เพราะว่าดนัยเวลาเขาพูดอะไรเขามีแบบมีปมอะครับ
ครับ
มีความหลังที่ พอแล้วพูดแค่นี้นะ
เอาโอเคโอเคแฟนๆเดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันต่อนะฮะขออนุญาตถามพี่หญิงครับพี่หญิงอยากรู้ว่า character ของครูพี่วันกับ character ของพี่หญิงเนี่ยแหมมันดูห่างไกลกันหรือเปล่าเราก็ออกจะเป็นสายหวานซะด้วยสิ
โอ้โหเราเป็นตลกค่ะเราไม่หวาน ค่ะ
<laughs> character ของพี่เจอความท้าทายยังไงบ้างครับกับเรื่องนี้
คือจริงๆต้องบอกว่า ปกติก็เคยได้รับภาพยนตร์ horror หรือว่าหนังผีมาบ้างนะคะแต่ว่าสำหรับครูพี่วันเนี่ยด้วย character ที่เป็นครูอะค่ะก็เลยต้องทำการบ้านในเรื่องของความเป็นครูจริงๆอย่างที่หญิงบอกแหละว่าหญิงก็เชื่อว่าครูทุกคนก็มีความ มีความตั้งใจที่จะให้เด็กได้ดี
ครับ
นะคะแต่ว่าเรื่องราวของครูพี่วันเนี่ยเขาก็ต้องหาปมให้เจอว่าเพราะอะไรทำไมเขาถึงอยากที่จะให้เขาเป็นติวเตอร์ที่หนึ่งของประเทศ ทุกคนที่มาเรียนที่นี่ต้องประสบความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยมันต้องมีก้อนก้อนก้อนความคาดหวังแค่ไหนในมุมของตัวเองด้วยนะ
ครับ
ที่อยากจะเป็นที่หนึ่งอะไรเงี้ยค่ะมันก็เลยเหมือนกับค่อนข้างค่อนข้างสนุกกับตัวละครตัวนี้มากๆถึงแม้ว่าในฉากบางทีใน part ที่เป็นผีเราอาจจะมาไม่ได้แบบนาน
ครับ
มันจะมี flashback เรื่องราวของคุณพี่วันในตอนท้ายแต่ว่าช่วงที่มามันต้องมาด้วยความรู้สึกแบบ แรกๆมันอาจจะมาหลอนแต่ว่ากลางๆมันอาจจะมาแล้วมันเห็นถึงความตั้งใจที่เขามาเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
โอ้
เด็กสามช่ามันน่ามาหลอกเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยใช่
โอ้มัน เหลือเกินใช่ไหมมันมีคำนี้อยู่อ้าวเฮ้ยแสดงว่ามันไม่ใช่หนังที่แบบกราฟนิ่งๆนะมันมีอย่างนี้อินคุณ
เหลือเกินใช่ ค่ะ
ฝรั่งเลยครับพี่ฝรั่ง
คุณอินไหมคุณอินก่อนนะ
ก็ความพิเศษของเรื่องนี้นะครับก็ อยู่ในเรื่องครับผมไม่ใช่นะฮะก็ ผมว่ามันมีหลายรสชาตินะครับบางคนอาจจะคิดว่ามันจะอาจจะมีแค่ความน่ากลัวหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆมันไม่ใช่แค่นั้นนะครับมันยังมีเรื่องราวของการสะท้อนสังคมอะไรบางอย่างแล้วก็เอ่ออาจจะมีเอ่อ อะไรบางอย่างนี่แหละไม่อยากพูดเยอะครับอย่าลืมไปดูกันนะครับ
นี่มีมากกว่าความหล่อแน่นอนครับ
ใช่ครับ
นะฮะมาต่อคุณก๊กครับ
กำลังจะโยนให้อเล็กซ์เลยครับไม่ได้เลยเหรอครับเนี่ย เฮ้ยพูดก่อนได้เปรียบนะเธอจริงๆเดี๋ยวมันจะไม่เหลืออะไรไปข้างหลังๆละ
เอาจริงไม่ต่างกันหรอกแค่ step เดียว <laughs> เชิญครับเชิญครับ
ครับผมเรื่องนี้เป็นเรื่องที่พวกเราทุกคนตั้งใจกันมากแล้วก็เราใช้เวลาถ่ายทำกันแบบว่ายาวนานไหม
อืม ตั้งใจนะตั้งใจ
ไม่ใช่ก็ผมฝากหลายคนอาจจะฝากเรื่องเกี่ยวกับข้อคิดไปผมฝากอันนึงครับฝากพี่วัน challenge ครับผมเพราะว่าเมื่อวานเพิ่งไปออกอาคารคุมโปงกับพี่หญิงมา
อุ้ย โอ
เรามีพี่วัน
้
challenge เพราะว่าไปนับนะครับว่ามีผีในเรื่องกี่ตน เราทุกคนทุกๆคนบอกเลยว่าเจอกันหมดแล้วอยากให้ผู้ชมทุกคนไปเจอด้วยกันบ้างเอ็กซ์ต้าเรามีสิบในนั้นแต่ถ่ายออกมาแล้วเกินสิบครับผมแอบไปดู
โอ้ โอ้ย
footage มาแล้วไปนับนะครับว่าแต่ละซีนมีอะไรเกินมาบ้างบางคนอาจจะมีสามแขนสามมือหรือว่ามีอะไรซ้อนอยู่ข้างหลังไปชมกันนะครับในพี่วันมาสอนครับ
เฮ้ยจริงเหรอ ทุกคนที่พูดเมื่อกี้ไม่จะเล่นนะจริงๆนะถ่ายสิบเอ้าทำไมมีสิบเอ็ดอย่างเงี้ยเออสิบสามอะฮะถ่ายสิบแต่มาสิบสามเอ้าแล้วนี่ต้องจ่ายค่าอะไรอีกสามคนไหมครับพี่ส้ม <laughs> ไม่รู้จะจ่ายยังไงอาถามทางอเล็กซ์สอนเลยครับเชิญนะฮะ
ทุกคน ทุกคนพูดถึงความรู้สึกแล้วก็ challenge ไปแล้วนะคะ นั่นก็ขอพูดความรู้สึกของอเล็กละกัน ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่ได้มาเล่นเรื่องนี้นะคะ มาเจอกับทุกๆคนนะคะ อยากขอบคุณพี่ส้มนะคะ ขอบคุณทีมงาน แล้วก็ขอบคุณนักแสดงทุกคนนะคะ แล้วก็เป็นเชิญชวนละกันก็เชิญชวนทุกคนมาดูเรื่อง The Tutor พี่วันมาสอนนะคะ สิบห้า พฤษภาคมนี้ค่ะ
ทุกโรงภาพยนตร์จัดไปนะฮะขอบคุณนะครับอเล็กซ์ครับไทเกอร์ครับฝากซะหน่อยครับ
ครับก็โอ้โหเพื่อนๆฝากกันไปหมดแล้ว แต่ก็ สามคนก็จริงๆก็อยากให้มาลองนับผีกันดูนะครับเพราะว่าจริงๆทุกคนเนี่ยเชื่อว่าเจอเหตุการณ์จริงๆตัวผมก็เจอทั้งทั้งทั้งรูปทั้งเสียงออกมาทั้งสถานที่ที่แบบว่ามันมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆเนาะก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมาลองดูแล้วกันว่าแบบว่ามีอะไรแปลกๆไหมยังไงก็ฝากด้วยนะครับ
เหตุการณ์เป็นยังไงนะฮะอ้าวต่อเนื่องนะครับพี่น้ำฝนเชิญครับ
ก็อยากจะให้มาชมภาพยนตร์เรื่องนี้กันนะคะรับรองค่ะว่าสนุกเพราะว่าพวกเราทั้งทีมงานนักแสดงทุกคนก็มีความตั้งใจแล้วก็หวังว่าเมื่อได้ชมภาพยนตร์นี้แล้วนะคะจะได้ได้รับความสนุกหรือได้ข้อคิดอะไรกลับไปซึ่งในตัวของฝนเองก็เป็นตัวแทนของคุณแม่นะคะซึ่ง สิ่งหนึ่งสำคัญเลยไม่ว่าจะเป็นในยุคสมัยไหนเราก็ต้องมีการเรียนรู้ทั้งคุณแม่ทั้งลูกก็สิ่งนี้ก็จะเป็นสิ่งที่อยากจะ ส่งต่อหวังว่าหนังก็จะทำงานว่าเราสามารถที่จะยอมรับในสิ่งที่ลูกเลือกและเราก็ควรจะรักในสิ่งที่ลูกเลือกและเป็นสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่ที่อยากจะส่งต่อออกไปแล้วก็อย่ากลัว เข้ากับเพลงไหมคะ
อ่า
<laughs> อย่ากลัวที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคนที่เรารัก
โอ้ดีจังนะครับขอบคุณมากครับพี่น้ำฝนปรบมือได้ครับ
ค่ะ ค่ะ
ประทับใจนะฮะส่งต่อให้พี่หญิงนะครับ
ก็ฝากให้มาดูกันเยอะๆนะคะ สิบห้า พฤษภาสำหรับ TheTutor ที่ครูพี่วรรณมาสอนนะคะก็อย่างที่หลายๆคนพูดไปแล้วก็วันนี้ใครที่ดูมีความประทับใจอะไรก็อย่าลืม เขียนถึงพวกเราบ้างให้พวกเราอ่านเป็นกำลังใจนะคะแล้วก็ฝากเรื่องนี้ไว้ด้วยเพราะว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกๆของน้องๆหลายๆคนด้วยตัวเราเองสองคนก็กลับมารับภาพยนตร์ในรอบหลายๆปีด้วยก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยละกันค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่หญิงด้วยนะครับแบงค์ครับเชิญครับ
ครับก็ก่อนอื่นเลยนะครับ นอกจากความน่ากลัวแล้วนะครับแบงค์อยากให้ทุกคนแบบว่าตั้งใจดูเนื้อเรื่องที่เราตั้งใจจะสื่อสื่อสารนะครับในเรื่องนี้ เพราะว่านอกจากความน่ากลัวแล้วเนี่ยแบงค์ก็หวังว่าภาพยนตร์เรื่อง TheTutor พี่วรรณมาสอนนะครับ จะสร้างการเปลี่ยนแปลง ที่ดีนะครับ กับสถาบันครอบครัว ไม่มากก็น้อยนะครับ เพราะว่านี่คือสิ่งที่เราตั้งใจสื่อสารออกมากับภาพยนตร์เรื่องนี้ และบอกได้เลยครับว่าเป็นอะไรที่คาดไม่ถึงมีเซอร์ไพรส์แน่นอน อยากให้ทุกคนไปชมกันเยอะๆครับ
นี่แหมพูดแล้วอยากดูกันเลยนะครับมาครับพระเอกของเราครับคุณยีนครับ
ครับผมก็ อยากขอโทษทุกคนนะครับผมที่ไม่ได้เจอเรื่องลี้ลับเหมือนกับคนอื่นเขา เพราะพักทีไรผมหลับตลอดเลย ผมเลยไม่เจอ
คุณทำได้ดีแล้วครับ
ครับผมแบบว่า in character ไปหน่อยครับผมก็อยากฝากนะครับผม สิบห้า พฤษภาคมนี้นะครับ The Tutor พี่วรรณมาสอนครับผม
มาดูกันได้เลยนะฮะทุกโรงภาพยนตร์นะครับและสุดท้ายครับผู้กำกับของเราพี่ออสครับฝากภาพยนตร์สักนิดหนึ่งครับ
จาก จากประสบการณ์ ยี่สิบ ปีกับภาพยนตร์ horror นะครับพยายามสยองขวัญที่ที่ผมห่างหายไปก็เก็บเกี่ยวความความแปลกใหม่เก็บเกี่ยวความ ใช้ประสบการณ์ที่เราสั่งสมมามาใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อที่ถ่ายทอดแล้วก็ทุ่มเทกับเรื่องนี้อย่างมากก็อยากให้ ทุกๆท่านสนุกกับหนังแล้วก็ไปชมกันเยอะๆครับ สิบห้า พฤษภาคมนี้ครับ
และเราจะไม่พลาดครับ The Tutor พี่วรรณมาสอนขอเสียงปรบมือให้กับนักแสดงทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ และผู้กำกับมากฝีมือของเราด้วยนะครับ แต่ทุกท่านยังไม่ไปไหนนะฮะขออนุญาตนำเข้าสู่การถ่ายภาพร่วมกันเลยนะครับ Photo Opportunity นะฮะ